ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่311วิดีโอกล้องวงจรปิด เมื่อเห็นนภาลัยถูกตบจนทรุดกับพื้นและมีเลือดไหลซึมออกมุมปากพิมพลก็รู้สึกอึดอัดมาก คุณนายนิด ในวิดีโอกล้องวงจรปิดผ้าไหมเอ็นตัวจะไปช่วยแต่แม่ของเขากลับรั้งเธอเอาไว้ เมื่อเห็นฉากนี้พิมพลเกิดความรู้สึกโกรธภายในใจดวงตาของเขาฉายแววเย็นชา ขณะนั้นดูเหมือนว่ายานีจะเริ่มได้สติเธอดึงนภาลัยขึ้นจากพื้นเธอคือรมิตาไม่ใช่เหรอเธอเก่งมากไม่ใช่หรือไงเข้าไปช่วยพิมพลสิมัวอึ้งอะไรอยู่ หมอบอกว่าเขาอาจจะต้องกลายเป็นเจ้าชายนิทราเขาจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยเขาอาจจะตายก็ได้นภาลัยเขาเป็นแบบนี้ก็เพราะเธอนภาลัยเธอเป็นปีศาจหรือไง พิมพลรู้สึกเป็นทุกข์อย่างยิ่ง หญิงสาวที่เขารักกำลังยืนด้วยเท้าเปลือยเปล่าและถูกตบขณะสวมชุดคลุมของโรงพยาบาลถูกเข่นฆ่าโดยไม่มีใครช่วยเหลือ เธอไม่ขัดขืนราวกับเป็นเพียงหุ่นเชิด ดวงตาของพิมพลเปียกชื้นเขาสามารถเข้าใจความสิ้นหวังและความเศร้าในใจของนภาลัยในขณะนั้นได้ทั้งหมด บางทีเธออาจจะอยากตายด้วยซ้ำใช่ไหม ในเวลานี้เองคำพูดของผ้าไหมดึงดูดความสนใจของพิมพลทันที ผ้าไหมกล่าวเธอเพิ่งผ่าตัดมาคุณยานีเลิกเขย่าตัวเธอเถอะนะคะ ผ่าตัดงั้นเหรอนภาลัยเพิ่งได้รับการผ่าตัด เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทันทีหลังจากนั้นพิมพลเห็นนภาลัยเดินเข้าไปในห้องฉุกเฉินผ่านกล้องวงจรปิด แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ว่าเธอไม่สนใจเขา พิมพลไม่รู้ว่าเขาควรรู้สึกดีใจหรือไม่แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกเป็นห่วงนภาลัยมากกว่า ไม่นานหลังจากนั้นกรินก็หยุดเธอ เธอควบคุมตัวเองไม่ได้ให้ฉันดูหน่อยปล่อยฉันนะปล่อยฉันไปเถอะฉันขอร้องเสียงของเธอแหบแห้ง พิมพลได้ยินเสียงร้องไห้แทบหมดหวังของนภาลัย ในไม่ช้าข่าวภาวะขาดเลือดในคลังก็แพร่กระจายออกไป หลังจากถามผู้คนแถวนั้นไม่มีใครมีกรุ๊ปเลือดเดียวกันกับเขาเลยเขามีกรุ๊ปเลือด RH ที่หายาก จนกระทั่งไวยสิทธิ์ปรากฏตัวบนหน้าจอกล้องวงจรปิด สิทธิ์คุณมีกรุ๊ปเลือด RH หรือเปล่านภาลัยดูเหมือนจะเห็นความหวังอันริบหรี่ เธอรีบวิ่งไปคว้าแขนของไวยสิทธิ์ แต่เขาตำหนิเธออย่างเฉยเมยว่าคุณมาที่นี่ทำไมเขาตำหนิเธอที่พักผ่อนไม่เพียงพอหลังการผ่าตัดและไม่รู้จักถนอมร่างกายตัวเอง ผมไม่เคยบริจาคเลือดให้ใครเขากล่าว ได้โปรดช่วยพิมพลด้วยได้ไหมเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อุบัติเหตุที่ร้ายแรงเขากำลังนอนอยู่ในนั้นเขาตามหาฉันเขาทำสิ่งนี้เพื่อฉันเขากำลังจะทนไม่ไหวแล้วธนาคารเลือดไม่มีเลือดเหลือแล้วเขาเลือดออกเยอะมากสิทธิ์ฉันขอร้องนะ หญิงสาวร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เมื่อเห็นท่าทางหมดอาลัยตายอยากของนภาลัยดวงตาของพิมพลเอ่อล้นไปด้วยน้ำตาหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและหวาดกลัว มันคุ้มเหรอไวยสิทธิ์ถามคุณเพิ่งให้กำเนิดลูกเขามันยุติธรรมแล้วที่หนึ่งชีวิตจะแลกกับอีกหนึ่งชีวิต ลูกนภาลัยมีลูกกับเขา เธอเพิ่งได้รับการผ่าตัดและสวมชุดพยาบาล พิมพลกำโทรศัพท์แน่นเขาสูดหายใจเข้าลึกๆซ้ำไปมา ราวกับว่าทุกฟองออกซิเจนเต็มไปด้วยเข็มแหลมคมทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดไปทั้งอก ฉันขอร้องสิทธิ์เรื่องของเด็กไม่เกี่ยวอะไรกับเขาฉันผิดเองที่วิ่งไล่ตามกระเป๋า คุ้มที่จะช่วยเขาจริงเหรอใบหน้าของไวยสิทธิ์นั้นไม่แยแสคุ้มแล้วเหรอที่คุณจะมาขอร้องผมแบบนี้ คุ้ม พิมพลไม่เห็นความลังเลในแววตาของเธอเลย เธอร้องไห้ทั้งน้ำตามันเป็นความเศร้าที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจ วินาทีถัดมาเธอคุกเข่าลงต่อหน้าไวยสิทธิ์และทุกคน ฉันขอร้องสิทธิ์ช่วยเขาทีเธอจับมือเขาพลางเงยหน้าขึ้นและขอร้อง หยดน้ำตาของพิมพลร่วงหล่นบนหน้าจอโทรศัพท์ หัวใจของเขาถูกฉีกออกมันกำลังฉีกออกเป็นชิ้นๆด้วยความเจ็บปวด ตกลงแต่ผมมีเรื่องจะขอไวยสิทธิ์ตอบตกลงอย่างเฉยเมย ว่ามาเลยฉันจะรับปากทุกอย่างต่อให้ฉันจะต้องตายฉันก็รับปากคำพูดของหญิงสาวทิ่มแทงหัวใจของพิมพลอีกครั้ง ต่อมาเขาได้ยินคำของที่ไร้ยางอายของไวยสิทธิ์มาผู้หญิงของผมคุณจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพิมพลอีกคุณลองคิดดูก่อนแล้วค่อยตอบก็ได้ จากนั้นก็ได้ยินเขาหันไปพูดกับคนึงนิดว่าความหมายของชีวิตไวยสิทธิ์คือการแย่งทุกสิ่งทุกอย่างจากพิมพลยิ่งเขาต้องการมากเท่าไรผมก็ยิ่งอยากแย่งมันมากขึ้นเท่านั้น ไร้ยางอาย พิมพลกำมือแน่นและมีแสงเย็นวาบในดวงตาของเขาเขาเกลียดตัวเองที่ไม่สามารถลุกขึ้นได้ในตอนนั้น ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่มีทางปล่อยให้มันทำตัวหยิ่งผยองได้ขนาดนี้ บทที่312เหมือนอัศวิน ทำยังไงดีไม่มีเลือดเหลือแล้วหมอกรินหักรุบเลือดเปรชเจอหรือยังมีคนรีบวิ่งออกมาด้วยความตื่นตระหนก รีบไปแจ้งโรงพยาบาลใกล้เคียงสิเร็วเข้า ถามแล้วโรงพยาบาลในบริเวณใกล้เคียงก็ไม่มีเช่นกัน ฉันสัญญาณภลัยคุกเข่าลงบนพื้นเธอเงยหน้าขึ้นและตะโกนใส่เขาด้วยเสียงแหบแห้งฉันสัญญาว่าจะเป็นผู้หญิงของคุณฉันสัญญาฉันสัญญา น้ำตาของพิมพลร่วงหล่นทันทีเขาเก็บอารมณ์ขมขื่นและกลืนมันลงไปอย่างยากลำบาก เขาปิดวิดีโอและกำโทรศัพท์ไว้แน่นความเจ็บปวดในใจของเขาไม่น้อยไปกว่าการมีคนเอามีดมากรีดลงบนร่างกายของเขาเลย นี่คือความจริงที่เธอจากไป และมีคนบิดเบือนมันใช้มันเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง คนเราคาดเดาไม่ได้จริงๆ พิมพลคิดอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาจะลุกขึ้นและก้าวออกไปอย่างรวดเร็วเปิดประตูลัมโบกินีและขับออกไป ป้าสโหนเดินออกจากห้องนั่งเล่นไม่ทันได้ถามว่าเขาจะไปไหนรถคันนั้นก็หายไปจากสายตาอย่างรวดเร็ว พิมพลรู้สึกเจ็บปวดเขาจ้องมองไปข้างหน้าอย่างเย็นชาขับรถด้วยท่าทางร้อนรนจนแทบบ้า รถตรงไปยังวิลล่าซีเฮฟเว่นพิมพลจะไปหาพาลัย เขาต้องการพบเธอ ขอโทษเธอและไปรับเธอกลับมา หน้าทางเข้าวิลล่าซีเฮฟเว่นในตอนนั้น ทันทีที่ไวสิทธิ์ออกไปนักข่าวกลุ่มใหญ่ก็รุมล้อมนภาลัยเพื่อไม่ให้เธอขยับแม้แต่ก้าวเดียว คุณภาคุณกับคุณพีมหย่ากันแล้วเหรอคะ ทำไมคุณไปถึงถ่ายรูปครอบครัวล่ะคะ ทำไมคุณถึงอาศัยอยู่ที่นี่กับไวสิทธิ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณคืออะไรกันแน่ครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงในงานแต่งงานของคุณยานีและคุณพีมในเดือนหน้าเพราะคุณหรือไม่คะ คุณภาคุณช่วยตอบเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณสามคนได้ไหมครับ คุณกลับไปคืนดีกับคุณพีมแล้วใช่ไหมคะ นักข่าวถามไปเรื่อยๆโดยไม่หยุดทำให้นภาลัยรู้สึกปวดหัวเธออยากจะหนีแต่ขยับตัวไม่ได้เลย ราวกับว่าหากเธอไม่ตอบจะไม่มีใครปล่อยเธอไป ไมโครโฟนจำนวนนับไม่ถ้วนถูกนำมาวางบนริมฝีปากของเธอ พี่กุ้งยืนอยู่ข้างหลังกลุ่มนักข่าวเธอพยายามหลายครั้งแต่ก็เข้าไปไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงตะโกนไปอย่างกังวลว่าคุณภามีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอย่ารุมล้อมเธอแบบนั้นเลยค่ะ กล้องถ่ายภาพไม่หยุดภายใต้แสงไฟสปอตไลท์นับไม่ถ้วนนภาลัยหงุดหงิดมากเธอทำได้แค่ก้มศีรษะและเอามือปิดหน้าไว้ คุณรู้สึกผิดบ้างหรือเปล่าคะ คำถามนี้ตอบยากเหรอครับคุณกำลังปกป้องใครอยู่ ทำไมคุณถึงอาศัยอยู่ที่นี่ความสัมพันธ์ของคุณกับคุณชายสิทธิ์เป็นยังไงกันแน่คะ รถลัมโบกินี่หยุดอยู่ไม่ไกลพิมพลเปิดประตูเขารีบกระโดดลงจากรถและเดินไปทางนั้นด้วยใบหน้าบูดบึ้งพร้อมกับรัศมีเย็นเยือกราวกับมีไอสังหาร เมื่อเห็นว่านภาลัยถูกล้อมเขาก็คว้าไหล่นักข่าวและเหวี่ยงทิ้งไปทีละคนให้พ้นทาง นี่มันอะไรกัน นั่นใคร นักข่าว5 หรือ 6 คนถูกเหวี่ยงลงพื้น เขาจับข้อมือของหญิงสาวที่หวาดกลัวใช้เสื้อสูทของตัวเองคลุมให้เธอก่อนจะโอบเธอไว้ในอ้อมแขนและพาเธอออกจากกลุ่มนักข่าวโดยเร็วนภาลัยลืมตาขึ้นแจ็คเก็ตสูทกำลังคลุมตัวเธอทำให้มองไม่เห็นใบหน้าของคนคนนั้น แต่กลิ่นจางๆที่เล็ดลอดออกมาจากเขาและความรู้สึกปลอดภัยนั้นทำให้เธอระบุตัวตนของเขาได้ คุณพีมงานแต่งงานของคุณกับคุณยานีจะจัดขึ้นตามกำหนดหรือไม่ครับ คุณกับคุณภากลับมาคืนดีกันแล้วเหรอคะ พิมพลเพิกเฉยต่อคำถามพวกนั้นเขาเปิดประตูรถและพูดขึ้นรถซะเสียงของเขาทั้งหนักแน่นและอ่อนโยน หลังจากปิดประตูรถเขาก็เดินกลับไปยังที่นั่งคนขับคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย ทันทีที่ประตูรถปิดลงเขาก็จ้องมองไปยังนักข่าวที่กำลังรัวภาพอย่างเย็นชา นภาลัยรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยความตื่นตระหนก เหลียวมองดูท่าทางที่คุ้นเคยของเขาด้วยความประหลาดใจ เขามาได้ยังไง บทที่313ขอโทษเธอ เมื่อนึกถึงตอนที่เขาจากไปโดยไม่ล่ำลาในห้องผู้ป่วยนภาลัยไม่คิดว่าจะได้เจอเขาอีก เขากำลังโกรธแต่ไม่รู้ว่าโกรธเพราะอะไร พิมพลมองไปข้างหน้าโดยไม่พูดอะไรเพียงแต่เหยียบคันเร่งไม่หยุดนภาลัยมองเขาที่กำพวงมาลัยแน่นดูเหมือนจะมีความโกรธอยู่ในใจนั่นทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยคุณจะพาฉันไปไหน เขาไม่ตอบแต่กลับเหยียบคันเร่งจนสุดความเร็วของรถเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนภาลัยคาดเข็มขัดนิรภัยเธอนั่งรถด้วยความหวาดกลัว บรรยากาศในรถดูอึมครึมมาก พิมพลมีความคิดมากมายอยู่ในใจเขาอยากจะหนีไปกับเธอพาเธอไปสุดขอบโลก จนกระทั่งเขาจอดรถไว้บนชายหาดนภาลัยจึงรู้สึกโล่งใจในที่สุด แต่เธอไม่กล้าที่จะมองเขาโดยตรง ดังนั้นเธอจึงไม่สบสายตาของเขาเลย ทันใดนั้นพิมพลก็หันกลับมาใช้มือจับคางเธอไว้และประทับจูบลงไป เธอลืมตาขึ้นด้วยความตกใจ พิมพลจูบเธอซ้ำไปซ้ำมาเธอไม่สามารถดิ้นหลุดจากพันธนาการนั้นได้เลยเพราะฝ่ามือใหญ่ของเขา ลมหายใจอุ่นค่อยๆอบล้อมตัวเธอหัวของนภาลัยค่อยๆว่างเปล่าดูเหมือนไม่ใช่ความจริงเลย นี่เป็นความฝันงั้นเหรอ นี่คงเป็นความฝันสินะ เธอไม่ขัดขืนริมฝีปากเย็นเยียบของเธอทำให้พิมพลหลงไหลและอดไม่ได้ที่จะจูบให้ลึกลงไปอีก เมื่ออุณหภูมิร่างกายร้อนขึ้นเรื่อยๆขนตาของนภาลัยก็สั่นสะท้าน เมื่อจูบหยุดลงหน้าของเธอก็แดงก่ำ พิมพลกอดเธอไว้แน่นผมขอโทษ หัวใจของนภาลัยเต้นระรัว เขากำลังขอโทษเหรอ พิมพลรู้สึกว่าร่างกายของเธอแข็งทื่อและดูเหมือนอุณหภูมิร่างกายจะผิดปกติไป ดังนั้นเขาจึงปล่อยอย่างรวดเร็วโดยรับรู้ได้ว่าเธอกำลังรู้สึกกลัว เขาจับไหล่ของเธอน้ำตาของพิมพลหยดลงไปที่หน้าท้องของเธอด้วยความเศร้า ฝ่ามือใหญ่ค่อยๆเลื่อนลงมาแตะหน้าท้องของเธอ นภาลัยเห็นน้ำตาของเขาความโศกเศร้าบนใบหน้านั้นทำให้สัมผัสได้ถึงคำขอโทษ มันเป็นความผิดของผมเองผมไม่ได้ปกป้องลูกของเราเขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแล้วเจ็บปวดผมขอโทษ เธอตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งคุณรู้ได้ยังไงมีบางสิ่งแวบเข้ามาในดวงตาของเธอคุณจำได้แล้วเหรอความทรงจำของคุณกลับมาแล้วใช่ไหม ไม่ต่อให้เขาจำได้เขาก็ไม่มีทางรู้ว่าเธอตั้งท้อง มีเพียงไวสิทธิ์เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ พิมพลจับมือเล็กๆของเธอและพูดด้วยเสียงทุ้มผมดูกล้องวงจรปิดแล้ว กล้องวงจรปิดอะไรเธอไม่เข้าใจ เขาเงยหน้าขึ้นทั้งสองมองหน้ากันและกัน กล้องวงจรปิดนอกห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลที่นิวยอร์ก ดูเหมือนเธอจะไม่เข้าใจทำไมเขาถึงดูจอมอนิเตอร์นั่นล่ะ ตอนแรกพวกเขาให้ภาพจากกล้องวงจรปิดกับผมแค่บางส่วนผมเห็นว่าทุกคนยืนอยู่ข้างนอกแต่คุณกลับตามไวสิทธิ์ออกไปทำให้ผมเกลียดคุณและโกรธมาก นภาลัยจ้องไปที่เขาและฟังอย่างระมัดระวังและรับรู้ได้ถึงอารมณ์ของเขาเธอเข้าใจในทันทีว่าความเย็นชาของเขาที่มีต่อเธอนั้นเป็นเพราะอะไร หลังจากนั้นผมดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดทำให้รู้ว่าทำไมคุณถึงไปกับเขาพิมพลรู้สึกอึดอัดเขาพูดอย่างเศร้าๆว่าเพื่อช่วยผม หยุดพูดเถอะนภาลัยขัดขึ้นเบาๆพยายามระงับอารมณ์ทั้งหมดที่มี เขาจำเธอไม่ได้เขาแค่ดูวิดีโอกล้องวงจรปิดซึ่งไม่ได้เปลี่ยนข้อเท็จจริงที่ว่าเขากำลังจะแต่งงาน นภาลัยได้สติมากยิ่งขึ้น ในขณะนี้รถของยานีจอดอยู่ในสนามของรีเพาเบ เธอลงจากรถแล้วเดินไปที่ห้องนั่งเล่นอย่างรวดเร็ว แม้ว่าแก้มของเธอจะยังบวมอยู่เล็กน้อยแต่การได้ยินที่หูข้างขวาของเธอนั้นแย่กว่าหูซ้ายของเธอทำให้เธอมีอารมณ์วิตกกังวลอย่างมากแต่เธอก็แต่งหน้าและปล่อยผมของเธอลงตามปกติทำให้ไม่เห็นบาดแผลบนใบหน้า คุณแม่ เมื่อยานีเข้าไปข้างในเธอก็รีบเรียกคนึงนิดทันทีคนึงนิดลุกจากโซฟาด้วยความแปลกใจยานีทำไมเธอถึงมาที่นี่ ยานีเดินตรงไปกับจะคุกเข่าลงกับพื้นแม่คะหนูขอร้องช่วยเลื่อนงานแต่งให้เร็วขึ้นด้วยค่ะ บทที่314ขอร้องช่วยเลื่อนงานแต่งให้เร็วขึ้นด้วยค่ะ ไม่ไกลออกไปผ้าไหมถือชามผลไม้และจ้องไปที่ผู้หญิงที่คุกเข่าอยู่บนพื้นอย่างไม่พอใจ ทำไมยายน่ารำคาญจัง รีบร้อนเกินไปหรือเปล่า แม่คะหนูขอร้องยานีเงยหน้าขึ้นผมยาวของเธอเปิดออกเผยให้เห็นแก้มที่บวมเล็กน้อย หน้าเธอไปโดนอะไรมาหน้าคนึงนิดถามอย่างตื่นตระหนกก่อนจะก้มลงมองใกล้ๆอีกฝ่ายตกใจมากจนรีบเอามือปิดหน้าด้วยหัวใจเต้นแรงฉันบังเอิญไปชนกับบางอย่างเข้าค่ะเธออายมากจนแทบจะทรุดแผ่นดินหนีแม่คะช่วยเลื่อนงานแต่งให้เร็วขึ้นด้วยค่ะหนูรอไม่ไหวแล้ว ตราบใดที่พิมพลและนภาลัยยังเกี่ยวข้องกันอยู่เธอก็ไม่สามารถสงบลงได้ยานีก็เกลียดตัวเองที่เป็นแบบนี้เช่นกันคนึงนิดพยุงเธอขึ้นทำไมถึงอยากแต่งเร็วกว่ากำหนดเกิดอะไรขึ้นบอกฉันที ฉันเห็นกับตาว่านพาลัยยั่วยวนพิมพลค่ะเธอยืนขึ้นพร้อมร่องรอยของความเกลียดชังในดวงตาเธอพาพิมพลกับเด็กๆไปถ่ายรูปครอบครัวแถมยังเป็นข่าวดังด้วยนะคะคนึงนิดตกตะลึงวันนี้เธอไม่ได้เช็คโทรศัพท์ เมื่อหยิบมือถือออกมาเปิดหน้าเว็บใบหน้าของคนึงนิดก็เปลี่ยนไป นี่มันพาดหัวข่าวตระกูลกงพลีทั้งนั้นเลย ข่าวในแง่ลบมักน่าจับตักว่าวในแง่เสมอส่วนความคิดเห็นนั้นไม่สามารถทนอ่านได้เลยยานีพูดต่อว่าเธอจงใจหมดสติในอ้อมแขนของพิมพลพิมพลส่งเธอไปที่โรงพยาบาลพอฟื้นก็มาสั่งสอนฉันที่ห้องวอร์ดแถมยังสนับสนุนให้พิมพลลงไม้ลงมือกับฉัน อะไรนะมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคนึงนิดโกรธจัด แต่ผ้าไหมไม่เชื่อเพราะคุณนายไม่ชอบนภาลัยอยู่แล้วและมักจะเข้าข้างคุณยานีมากเกินไป ดังนั้นเธอจึงสูญเสียความเป็นกลางและเข้าข้างอีกฝ่ายอย่างมืดบอด คนเราจะฟังความแค่ข้างเดียวได้ยังไง คุณภาสั่งสอนคนฉลาดอย่างคุณยานีนั่นแปลว่ามันต้องมีเหตุผล เธอก้าวไปข้างหน้า2-3 ก้าววางจานผลไม้ลงบนโต๊ะกาแฟอย่างแรงและไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทักทายเธอสวัสดีค่ะคุณยานี ยานีไม่มีเวลาแม้แต่จะสนใจหรือมองเธอ เธอจับมือคนึงนิดคุณป้าคุณช่วยจัดงานแต่งงานก่อนกำหนดได้ไหมคะยังไงเราก็ต้องแต่งงานกันอยู่แล้วฉันไม่อยากให้เรื่องมันยืดเยื้ออีกนะพลัยน่ากลัวเกินไป ก็ได้คนึงนิดเองก็ไม่อยากให้เรื่องราวยืดเยื้อโดยไม่ต้องพูดถึงนภาลัยฉันจะหาคนดูฤกษ์ให้อีกครั้งนะ ผ้าไหมตกตะลึง อาทิตย์หน้าก็แล้วกันคนึงนิดกล่าวถ้าเธอแต่งงานแล้วนภาลัยยังเป็นแบบนี้ต่อไปหล่อนจะเป็นมือที่สามที่ไร้ยางอายที่สุดเลย เมื่อแม่เห็นด้วยยานีก็ถอนหายใจด้วยความโล่งงอกอารมณ์ของเธอมั่นคงขึ้นมาก ผ้าไหมเหลือบมองยานีและบ่นในใจไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นมือที่สามณริมชายหาด ลมทะเลสดชื่นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง แสงแดดหาดทรายต้นไม้เขียวขจีและเรือใบทำให้ทิวทัศน์ดูสวยงาม พิมพลนั่งและนภาลัยอยู่บนรถด้วยกัน ความจำของเขายังไม่กลับมาเขาแค่ดูวิดีโอจากกล้องวงจรปิดเพียงเท่านั้นก็ทำให้ท่าทีของเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก ฉันจะไม่แต่งงานกับเธอเสียงของพิมพลแหบแห้งถึงผมจะจำอดีตของเราไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษทำให้ผมอยากใกล้ชิดกับคุณมากขึ้นเพื่อทำความรู้จักกันอีกครั้ง เมื่อพาลัยได้ยินเธอก็เงียบโดยไม่รู้จะตอบอย่างไร เธอสัญญากับป้านิดและสัญญากับไวยสิทธิ์ด้วย ให้โอกาสผมได้ไหมพิมพลถามอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยนะอยู่กับผมเธอเราจะเริ่มต้นใหม่ คุณจะจัดการยังไงเธอหันมามองและถามทุกคนรู้ว่าคุณกำลังจะแต่งงานกับยานีมันเป็นงานแต่งงานทุกคนต่างพากันคาดหวังนะ ผมไม่สนใจสายตาของโลกภายนอกหรอกเขากลั้นความเศร้าและกุมมือเธอไว้ทำไมคุณถึงไปจากผมแม่ผมบังคับคุณหรือเปล่า เปล่านภาลัยยังคงมีสติอยู่บ้างเธอดึงมือออกจากฝ่ามือของเขาก็แค่ไม่รักแล้วเหนื่อยแล้วฉันแค่อยากจะหยุด เธอไม่อยากทำให้เรื่องแย่ลงไปมากกว่านี้เพราะทุกอย่างมันแย่มากพอแล้ว บทที่315เขาจะจัดการแน่ เมื่อมองเห็นความเฉยเมยของเธอดวงตาของพิมพลก็ฉายแววความเจ็บปวด เขาไม่มีทางเชื่อคำที่เธอเพิ่งพูดออกมา นภาลัยเหลือบมองเขาอย่างไร้ความรู้สึกคุณคิดว่าตัวเองยิ่งไหนมาจากไหนทำไมคุณต้องได้ทุกอย่างคิดว่าโลกนี้มันหมุนรอบตัวคุณเหรอ คุณไม่รักผมเหรอพิมพลมองเข้าไปในดวงตาของเธอ ไม่รัก ในเมื่อคุณไม่รักผมทำไมคุณถึงต้องคุกเข่าขอร้องเขาด้วยล่ะเขาขมวดคิ้วถามทำไมต้องเอาความสุขทั้งชีวิตไปเดิมพันแบบนี้ นภาลัยรู้สึกวุ่นวายใจอย่างบอกไม่ถูกเธอและสายตามองไปยังทิวทัศน์นอกหน้าต่าง พิมพลให้คำมั่นสัญญาให้เวลาผมจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนผมจะไม่ทำให้มือของคุณต้องแปดเปื้อนอย่างแน่นอน ต่อให้ทั้งโลกจะรู้ว่าผมต้องแต่งงานกับเธอแต่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอเลยคุณเองก็น่าจะรู้เขามองหน้าของเธอเหมือนกับเด็ก มันเหมือนทั้งคำสัญญาและคำอธิบายในเวลาเดียวกันไม่เคยจูบไม่เคยทำอะไรที่คู่รักทำกัน เรื่องนี้นภาลัยเชื่ออย่างสนิทใจ ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้รักยานีและแน่นอนว่าต่อไปเขาก็จะไม่รักหล่อน ความสัมพันธ์และความรู้สึกของคนนั้นเป็นเรื่องแปลก คนที่รักกันจริงๆต่อให้ต้องจากกันก็ยังอยากเห็นกันและเริ่มต้นกันใหม่อยู่เสมอ ส่งฉันกลับหาสิทธิ์เถอะณภาลัยรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยไม่ว่าฉันจะอยู่กับเขาต่อไหมแต่ฉันจะไม่อยู่กับคุณ ทำไมพิมพลรู้สึกดีใจนั่นแปลว่าเธอไม่ได้อยู่กับไวยสิทธิ์ ไม่มีเหตุผลเธอตอบอย่างไร้อารมณ์ฉันจะพยายามไม่เจอคุณอีกและฉันหวังว่าคุณจะไม่มาหาฉันเหมือนกัน เมื่อได้ยินดังนั้นพิมพลก็รู้สึกเจ็บปวดอีกครั้ง เธอจะตัดความสัมพันธ์กับเขาอีกแล้วใช่ไหม เขาเริ่มไตร่ตรองว่าเขายังบกพร่องตรงไหนเขาจะจัดการมันให้ดีและรับผลที่ตามมา ดังนั้นพิมพลจึงไปส่งเธอที่วิลล่าซีเฮฟเว่นแม้จะรู้สึกไม่เต็มใจก็ตาม เมื่อเทียบกับความเร็วออกรถแล้วขากลับตอนนี้เปรียบเหมือนหอยทากกำลังคลาน เขาต้องการใช้เวลากับเธอแม้ว่าทั้งสองจะไม่พูดอะไรกันเลยก็ตาม รถจอดลงหน้าวิลล่าณภาลัยปลดเข็มขัดนิรภัยแล้วลงจากรถปิดประตูและเข้าไปในสนามโดยไม่หันกลับมามอง เมื่อมองจากด้านหลังสายตาของพิมพลพร่ามัวเล็กน้อย จนกระทั่งร่างเล็กหายไปจากสายตาพิมพลจึงสตาร์ทรถและกลับไปที่บริษัทณห้องทำงานท่านประธาน ฤทธิ์ครุ่นคิดอยู่นานก่อนจะพูดออกไปว่าคุณพิมพ์ครับมีข่าวจากคุณนายนิดครับ ว่ามาพิมพลพูดด้วยน้ำเสียงไม่แยแสพลางพลิกดูเอกสาร ฤทธิ์หลับตาลงท่านบอกว่างานแต่งจะจัดขึ้นเร็วกว่ากำหนดน่าจะเป็นวันพุธหน้าครับ พิมพลฟังอย่างสงบไม่มีอารมณ์ใดๆบนใบหน้าของเขางานแต่งนี้เตรียมมาครึ่งปีแล้วมันจัดขึ้นให้ใคร ฤทธิ์สะดุ้งเล็กน้อยเขาตอบตามตรงคุณภาครับ ถ้าอย่างนั้นเจ้าสาวก็ต้องเป็นเธอเท่านั้นไม่อย่างนั้นฉันจะไม่แต่งงานน้ำเสียงของชายหนุ่มสงบนิ่งนายโทรไปบอกเธอซะฉันจะไม่เอาเรื่องในตอนนี้ถ้ายังเห็นตระกูลกงพลีเป็นของเล่นอยู่อีกฉันจะไม่ไว้หน้าต่อให้อยู่ต่อหน้าสื่อก็ตาม ฤทธิ์อึดอัดนี่เขาต้องการให้ตัวเองไปบอกเหรอทำไมถึงไม่คุยกันโดยตรงเลยล่ะ อีกด้านหนึ่งไวยสิทธิ์พานพาลัยออกจากการห้อมล้อมของนักข่าวในวิลล่าซีเฮฟเว่นซึ่งในไม่ช้าก็กลายเป็นการค้นหายอดนิยมทั้งรูปภาพและข้อความ พนักงานหลายคนในบริษัทต่างพากันพูดถึงเรื่องนี้ พระเจ้างานแต่งจะรอดไหมเนี่ย ฉันมีลางสังหรณ์ท่านประธานจะไม่แต่งงานกับคุณยานี แต่ณภาลัยอยู่กับดาราชายคนนั้นนี่นาความสัมพันธ์ของพวกเขาคืออะไรอันแน่ มันซับซ้อนมากแน่ๆเลย ไวยสิทธิ์เองก็เห็นข่าวเช่นกันเขาโกรธมากและรู้สึกว่าพิมพลทำเกินไป รถวอลโว่เบรกกระทันหันทำให้เกิดเสียงดังที่ชั้นล่างของ TM กรุ๊ป หลังจากนั้นไม่นานพิมพลออกมาจากห้องโถงและเดินไปที่รถลัมโบกินี ไวยสิทธิ์ลงจากรถอย่างรวดเร็วกระแทกประตูรถและรีบวิ่งไปหาเขาทันที จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ